แจ็ค 44 เมตรนะครับ
อยากได้เวลาสัก2:60ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
มาแล้วครับ
ชื่อกอล์ฟครับ เอารถเตอร์โยมาแข่งครับ ตองครับ
ไฟเลอร์
เซอร์พร้อมครับ ถอยหลังครับ เรียกนะครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับ
พี่แอลครับวางไว้ 2.5 ครับ
ผมบุ๋มครับ มือใหม่ครับ ลองครับ
จบครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งกด
จบครับ
รุ่นขับสี่นะคะรางวัลที่หนึ่งคุณโจเมเจอร์นะคะ รุ่นซุปเปอร์คาร์นะคะรางวัลที่หนึ่งคือคุณตุ้ยโมโมทาโร่ค่ะ ต่อไปเป็นการมอบรางวัล GT Bigfoot นะคะ ที่หนึ่งคุณพินมิดไนท์ค่ะ
ทีมมิดไนท์นะครับมาจากนครปฐมครับก็ได้ที่ 1 รุ่น GT Bigfoot นะครับอยากมาร่วมแข่งขันกับผมก็เจอกันได้ที่สนาม KRT นะครับ มณฑลสาย 4 นะครับ
น้องปั้นนะครับผมอยู่ทีม 3K แบตเตอรี่ครับได้ที่ 3 ในรุ่น Bigfoot GT ผมใช้ เวลาฝึกซ้อมรถบังคับเวลาปีหนึ่งครับแต่ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ที่หนึ่งคุณ tonmomotaro ด้วยเวลา 2.49 วินาทีค่ะ
ผม tonmomotaro คว้าที่ 1 รุ่นทางตรงโอเพ่น 50 เมตร ช่วงนี้คู่แข่งขันเก่งมากครับการเตรียมพร้อมต้องมีให้มากกว่าเดิม
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า รถ Skyline GTR R32 ใช้เครื่องยนต์รหัสอะไร พิมพ์ 1 RB26 DET พิมพ์ 2 BB Blackberry ผู้โชคดี 20 ท่าน รับบัตรเข้างาน Nitto Extreme Drag ในวันเสาร์พรุ่งนี้